สวัสดีจ้า ทุกคนมาค่ะวันนี้ได้ของเล่นใหม่มากัวซา กัวซา นวดหน้าหินนวดหน้าแล้วสิพามานวดหน้าเนาะค่ะ ใส่น้ำมันแล้วล่ะ น้ำมันสำหรับทาหน้าไหมค่ะ มา เห็นเขาว่ามันดีก็เลยเอามาลองน้ำเขาเบิ่งเดี๋ยวสิตกเทรน เปิดไปอั่นในเฟซบุ๊กในเลี้ยว หม้องใดก็มีแต่กัวซ่ากัวซ่าอยู่ แต่ว่าช่วงนี้ตอนนี้เขาก็เศร้าแล้วล่ะค่ะ อืมบ่บ่เห็นเจอแล้ว ตอนนี้เปิดมาอั่นเจอแต่เพลงอันเยอรมันนั่น Guten Morgen Guten Tag Guten Abend นั่นล่ะเขาเต้นแหมจ้ะพี่น้อง กำลังไปซ้อมอยู่เดี๋ยววันซ้อมเต้นได้สิมาเต้นให้เบิ่ง <laughs> ที่เขาเต้นอันนี้แหมจ้ะเต้นตามมัน เต้นบ่โดนดอกประมาณนั้นจักนาที สำหรับอันเขาเจ้าเพิ่นเล่นเลี้ยวนะเพิ่นเต้นเนี่ยอืม คนเยอรมันเล่นเลี้ยวก็อั่นหลายเด้อค่ะ อ่า เอิ้นอิหยังรายได้ทางเลี้ยวแหมอืม อันนี้ก็คือกันนี่กัวซ่านี่ก็คือกัน เปิดไปไสมีอยู่ช่วงหนึ่งสองอาทิตย์ก่อน อืม มีแต่อั่น กัวซา สุอันเลยว่าแต่เฮาเฮามันยามเฮาอั่นเข้าไปเฟซแหมค่ะ อืม เอามันสิมีอั่น จอน้อยๆสี่เหลี่ยมคืออั่นจอทีวีแหมจ้ะอืม ว่าแต่เฮาเบิ่งอันใดเด้งมาโลดเบิดมื้อเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นเด้งคนเก่าเด้เด้งคนใหม่ไปเรื่อยๆสมมุติว่าเฮาเบิ่งอั่น เขาอั่นนวดหน้าด้วยอั่นกัวซาจั่งซี้ล่ะจ้ะ เออเลื่อนไปเลื่อนไปนี่โอ้หน้าฟีดนี่ฟีดนี่มีแต่อันนี้เลย <laughs> มานวดให้เบิ่งค่ะว่ามันสิดีคือเขาบ่แต่ว่าของข้อยมีอั่น หน้าบ่ค่อยอันนี้ดอกจ้ะบ่อั่น มีปัญหาส่วนมากสิเป็นหม้องนี้แหมค่ะบ้านเราเขาเอิ้นอิหยังอั่น สิวอั่น เม็ดข้าวสารบ่ อืมข้อยสิมีอยู่ใต้ตา ไปเมืองไทยเคยไปอั่น อันนี้อยู่จ้ะบ่อั่นบ่ได้เคยไปดอกเวลาเราไปย่างในห้างดังๆแหน่ห้างใหญ่ๆแหน่จักหน่อยมันก็สิมีซุ้มแบบพวกอั่น อัน cosmetic พวกอั่นโฆษณาเขาสิมาอั่นยืนอยู่หน้าร้านเขาแหมจ้ะยามอั่น อั่น คนไปย่างห้างย่างผ่านจั่งซี้เขาสิก็ประกบติดเลยแหมเออแนะนำให้อั่นเฮ็ดอันนั้นบ่อันนี้บ่หน้าคุณพี่คือเป็นจั่งซี้จั่งซั้นแหมจ้ะเออนั่นล่ะ อืมเคยถามอั่นเขาเจ้าอยู่แต่ว่าอั่นอยู่อั่น อยู่โรบินสันอยู่อั่น ลาดกระบังดีอยู่จ้ะอืมเขา เขาแนะนำบ่ให้เฮ็ดแหมเราไปถามเขาว่าอั่นสิวข้าวสารมีอั่นวิธีหยังอั่นเอาออกได้บ่แหม เขาก็ว่ามีแต่ยิงได้แค่เลเซอร์ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็นแผลเป็นบ่แนะนำให้เฮ็ดเพิ่นว่า มันสิหลายกว่านี้มันสิเบิ่งบ่งามกว่านี้พะนะนางว่า <laughs> นั่นล่ะอืม จากแนะนำอันนี้บ่ได้เขาก็แนะนำอย่างอื่นเดะเออฉีดฟิลเลอร์บ่พี่เติมอันนี้เติมอันนั้นบ่อยู่ อืม เลยบอกว่าบ่จ้ะบ่มีเงินเลยว่าจั่งซี้ <laughs> เพราะแต่ว่าบ่มีเงินปล่อยแขนเลย แล้วแต่มึงสิไปไส <laughs> หลายคักมาย่างในห้างพวกนี้ อืมค่ะ นวดตามเขานี่ล่ะ เขาพาเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มีหยังใหม่ๆมาลองเฮ็ดลองทำบ่เสียหลายดอกค่ะ ลองครั้งสองครั้งบ่มักก็ บ่ต้องตามเนาะค่ะ คันเราเฮ็ดแล้วมันติดใจมันดีเราก็เฮ็ดตาม อืมก็คือจั่งอันนี้ล่ะค่ะมันก็เฮ็ดดี อืมเฮ็ดอั่น ตามเพิ่นว่ามันก็ดีเดะล่ะค่ะ อืม นวดให้เลือดลมหน้าเราเนาะจ้ะ ผู้หญิงก็จั่งซี้ล่ะ เรื่องอั่นความสวยความงามอะบ่ได้ดอก ถ้าข้อยตามบ่ได้อย่างเดียวคือครีมทาหน้าเด้อค่ะพี่น้องทาตาเคยแต่กี้เคยทาอยู่ ครีมอะอันใดเขาว่าดีลองเบิดล่ะกันหยอกกันเยหมู่นั่นที่เป็นนั่น อันว่านหางจระเข้อิหยังผสมจั่งซี้หรือว่าอั่น ซากุระซากุระอิหยังจั่งซี้พี่น้อง <laughs> เคยเอามาทาเบิดแล้วล่ะแพ้ใช้บ่ถูกอืม ซุมื้อนี้ก็ใช้ครีมอั่นเซเว่นนั่นล่ะค่ะครีมเซเว่นเป็นซองบ้านเรานั่นล่ะ เซรุ่มเซรั่มอิหยังนั่นล่ะเซรั่ม นี่เขาเอิ้นเซรุ่ม ว่าเรามีหยังเฮ็ดดอกเอามาอวดได้อั่น กัวซามากัวซาเขาเอิ้นกัวซาซื้อมาโดนแล้วล่ะค่ะซื้อมาได้สิเดือนหนึ่งพอดีล่ะนึกขึ้นได้ลองเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะ โอเคเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะเดี๋ยวเฮ็ดโดนเฮ็ดหลายนาทีเกินไปเดี๋ยวสิงามเดี๋ยวพวกเจ้าสิตกใจความงาม <laughs> เอาส่ำนี้พอเนาะค่ะเนาะโอเคเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ